สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับ มหาแหม่งครับผม ก็ช่วงนี้นะครับผมเห็นฟ้าฝนเนาะเริ่มทยอยตกกันนะฮะบางพื้นที่ก็ตกหนักบางพื้นที่ก็ตกน้อย ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและความชื้นนะ ส่วนนั้นๆนะครับผมก็ หลังจากที่สถานการณ์ของการทำนาทำไร่นะผมหลายๆคนหลายๆท่านก็น่าจะเริ่มหว่านกันเกือบแทบจะทุกพื้นที่แล้วนะครับผม วันนี้เห็นอากาศแบบนี้นะครับผมก็เลย อยากจะหยิบยกนะครับผมหนึ่งประเด็น สาเหตุที่ทำให้ข้าวนั้นผลผลิตเสียหายนะครับผมก็จะหยิบยกในเรื่องของ โรคแล้วกันนะครับผมก็คือโรคที่มากับความชื้นหรือน้ำฝนอย่างนี้นะครับผมเราจะหนีค่อนข้างที่จะหนีไม่พ้นหรือจะเจอเรื่อยๆเลยนะครับผมก็คือในเรื่องของ โรคใบจุดสีน้ำตาลนะครับผม เคสตรงนี้นะครับผมในแปลงนี้นะครับผมยังไม่มีการระบาดนะครับผมแต่ว่าผมจะมานั่งเล่าให้ฟังเนาะว่า สาเหตุที่มันเกิดและวิธีการที่จะป้องกันและกำจัดนั้น เราจะทำยังไงกันได้บ้างนะครับผมหลายๆคนที่เป็นกังวลนะฮะก็ก่อนอื่นนะครับผมว่าโรคข้าวนะผมมันมีอยู่หลายอย่างมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งโรคใบจุดใบขีดใบดำใบด่างใบลายกาบใบเน่าใบไหม้นะครับผมแต่วันนี้ผมจะยกเคสของเรื่องของ โรคใบจุดสีน้ำตาลในนาข้าวนะครับผมที่จะมาเจอบ่อยกับ สภาพอากาศที่เป็นประมาณนี้นะครับผมพอฟ้าฝนตกลงมามีความชื้นค่อนข้างเยอะกลางวันแดดร้อนจัดอย่างเงี้ยครับผมก็จะเจอโรคนี้เรื่อยนะครับผมก็คือโรคใบจุดสีน้ำตาลนั่นเอง นะครับโรคนี้นะครับผมเชื้อสาเหตุนะครับผมเป็นเชื้อรานะครับเป็นเชื้อรานะครับก็คือตัว Bipolaris oryzae นะครับผมซึ่งพวกนี้การระบาดเนี่ยจะมาได้กับทั้งทางลมทางน้ำ คนเดินผ่านนกหนูสัตว์สิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับผมสามารถติดพวกนี้มาได้หมดเลย เนื่องจากว่าเชื้อราพวกนี้นะครับผมมีสปอร์นะครับ มีสปอร์ที่มันเบามากแล้วทีนี้พอมัน มีการระบาดตรงใดตรงหนึ่งนะครับผมมันก็จะปลิวมากับลมนะครับพอปลิวมากับลมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการที่มาระบาดตรง ในแปลงนาเราได้นะครับผมเนาะ อันนี้ คือตัวนี้นะฮะ ถ้าวิธีการป้องกันนะผมเข้าเรื่องเลยนะฮะวิธีการป้องกันคือหนึ่งแหละใช้พันธุ์ต้านทานเนาะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดเลยการใช้พันธุ์ต้านทานพันธุ์ต้านทานของโรคนี้มีอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยคือ ข้าวหอมปทุมนะฮะต้านทานได้แน่นะครับ ถ้าเป็นต้านทานโรคพวกนี้นะครับผมข้าวหอมปทุมนะครับผมต้านทานได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าเป็นกลุ่มพวกใบแข็งแต่ทุกวันนี้หลายสายพันธุ์นะหลายสายพันธุ์นะครับผมที่สามารถต้านทานพันธุ์นี้ได้นะส่วนพันธุ์ที่อ่อนแอก็อย่างเช่นพวก กลุ่มข้าวต้นนิ่มต่างๆนะพวกนี้จะเป็นข้าว89นี่ก็นิ่ม61ก็นิ่มนะครับผมข้าวเบานะฮะหรือแม้แต่เป็นกลุ่ม4147อะไรต่างๆจะแพ้โรคพวกนี้ค่อนข้างไวค่อนข้างเยอะนะครับผมทีนี้ ถ้าเราเลือกใช้พันธุ์ที่ถูกมันก็กันได้ระดับหนึ่งนะครับ สองก็คือก่อนหว่านนะครับ เราใช้สารคลุกเมล็ดก่อนหว่านได้นะครับผมเพื่อป้องกันเนาะอย่างพวกแคปแตนแมนโคเซป อะไรพวกนี้นะครับผมสามารถที่จะ ป้องกันพวกเมล็ดนะฮะเหล่านี้เชื้อราเหล่านี้นะครับผมไม่ให้เกิดการระบาดลุกลามได้ก่อนที่เราจะไปหว่านนะครับผมเนาะทีนี้ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแล้วเราจะจัดการยังไงนะฮะบางคนก็ใช้ทั้งคือสารพวกแคปแทนแมนโคเซปอะไรพวกนี้อยู่หรือบางคนใช้พวกโพพีแนบอยู่บางคนใช้ ไตรไซคาโซนอยู่อะไรพวกนี้คือสารกลุ่มเหล่านี้ก็สามารถป้องกันกำจัดได้อยู่แล้วระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดการระบาดอย่างรุนแรงนะครับผมแนะนำว่าให้ขยับไปใช้พวก อะซ็อกซิสโตรบินหรือไดฟิโนโคนาโซนอะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถกำจัดป้องกันได้นะครับผมหลายๆคนแล้วท่านเป็นกังวลนะซึ่งจริงๆมันก็น่าเป็นกังวลนะครับเพราะว่าโรคนี้ถ้าเกิดกับข้าวช่วงตั้งแต่ระยะถ้าสมมติเป็นข้าวเบาเนาะถ้าเกิดอยู่ในช่วงประมาณสัก40กว่าวันไปหา50วันนะฮะ มันจะส่งผลให้เกิดโรคเมล็ดด่างได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ เป็นหนักด้วยนะครับผมในช่วงที่ข้าวออกดอกออกรวงเนื่องจากว่าช่วงนั้นข้าวมันอ่อนแออยู่แล้วตามธรรมชาตินะฮะก็เลย เอาหยิบยกนะครับผมมาเป็นประเด็นนะฮะบอกเล่าตรงนี้นะครับผมว่า หนนี้ฤดูนี้นะครับผมถ้าเราฉีดพ่นสารต่างๆนะครับผมหนึ่งแหละเราควรทำให้ต้นข้าวเราแข็งแรงนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปว่าถ้าผมใช้ก็เลือกใช้ตัวอะมิโนกรดอะมิโนเพปไทด์ต่างๆนะครับผมก็ใช้เข้าไปและ2ก็คือปุ๋ยเกล็ดนะฮะที่มันเชื้อราใบจุดเนี่ยเกิดได้เยอะด้วยก็คือ สภาพดินที่มันไม่ดีนะฮะผมบอกเลยนะสภาพดินที่มันไม่ดีอย่างสมมติขาดธาตุพวกโพแทสเซียมขาดธาตุพวก ซิลิคอนอะไรพวกเนี้ย ดินถ้าขาดธาตุพวกนี้นะครับมันจะเกิดโรคใบจุดได้ง่ายขึ้นได้เยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มนาพื้นไหนที่ใช้แต่ยูเรียเป็นประจำนะอันนี้ไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะฮะคือมันก็ดีมันทำให้ข้าวงามนะครับแต่บางทีมันอาจจะทำให้กลุ่มพวกโพแทสเซียมหรือซิลิคอนซิลิก้าอะไรพวกนี้มันหายไปนะฮะมันถูกกดอยู่นะครับผมมันทำให้ออกฤทธิ์ไม่ได้นะฮะมันก็เลยเส้นใยข้างในมันก็จะไม่แข็งแรงนะครับผมอย่างแคลเซียมก็สำคัญนะพอเส้นใยไม่แข็งแรงอะไรพวกนี้นะครับผมใบมันก็จะไม่แข็งแรงไปด้วยแล้วเกิดโรคใบจุดได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเติมพวกนี้เข้าไปแทนนะครับผมพวกโพแทสเซียมซิลิคอนพวกนี้แคลเซียมโบรอนอะไรพวกนี้หรือแม้แต่ ตัวที่เป็นอะมิโนนะครับผมมันก็จะทำให้เส้นใยพวกนี้แข็งแรงขึ้นรากแข็งแรงขึ้นแล้วก็จะเกิดปัญหาพวกนี้ได้น้อยลงนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่า 100% นะฮะคือได้น้อยลงทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครเป็นแล้วนะครับก็กำจัดได้โดยใช้พวกนี้แหละฮะเอาแคปแทนแมนโคเซปบ้าง โพพินแนบบ้างนะครับผมเนาะ คือสุดท้ายแล้วก็ถ้าเกิดมันไม่อยู่ก็จะเป็นอะซ็อกซิสโตรบินไดฟิโนโคนาโซลอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับผมแล้วก็วันนี้คงจะมาหยิบยกนะครับผมบอกเล่ากันนะฮะก็เห็นอากาศอย่างนี้เนาะก็เลยมาทักทายกันด้วย การเตรียมการนะครับผมเนาะการเตรียมการยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะมานั่งเล่าเรื่องของหนอนให้อีกรอบนึงนะครับผมคือยังไงหนอนเนี่ยเป็นประเด็นที่เป็นวาระแห่งรุ่นนะครับผมไม่ใช่แห่งชาติเนาะนะครับผมรุ่นนี้ยังไงเราก็หนีไม่พ้นเดี๋ยวผมจะมานั่งเล่านั่งบอกกันอีกทีเพราะว่าหลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับผมถามเข้ามาเยอะมากว่าเราจะมีการเตรียมการจัดการยังไงเพราะว่าบางคนฉีดแล้วมันไม่อยู่เนาะนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเอามาบอกเล่าให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้รับชมกันนะฮะเพื่อที่จะเตรียมการรับมือได้ทันนะครับผมแล้วก็ยังไงหนนี้ น้ำท่ามาดีฝนฟ้าเริ่มตกแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแห่งการทำไร่ทำนานะครับผมแล้วก็ยังไงให้พ่อแม่พี่น้องเราทุกคนทุกท่านนะครับผมทำนาทำไร่ให้ได้ผลผลิตที่ ดีๆก็แล้วกันนะครับผมใครมีปัญหาสงสัยพูดคุยสอบถามกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมที่ LINE ID SBM26 นะครับผมหรือคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยเพื่อที่จะให้ ทุกคนทุกท่านนะครับผมเข้ามาอ่านและนำไปปรับใช้นะครับผมกับท้องไร่ท้องนาของตัวเองนะครับผมเนาะโอเคครับวันนี้คงจะฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวดียังไงจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ